สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิพามา ชมตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูทุกวันอังคาร นะครับพี่น้อง เมื่อนี้กับวันที่5เดือนกันยายน 2566 ครับทุกวันอังคารนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งมาชมราคางัวครับพี่น้อง ราคางัวมันจะถือสิแพงสำไหนนะครับเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ
เอามาสองตัวนี่
อ๋อครับ
ราคา
สวัสดีครับพ่อ
ครับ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 สวัสดีครับ
เอามาจากตัวครับพ่อ
เอามาสองตัวนี่ครับ
เอามาสองตัวแม่ลูกบ่
บอครับเป็นแม่ นางน้อยครับนุ่มน้อย
แม่นางน้อยกับนุ่มน้อยตัวนี้นุ่มน้อยเนาะ
ครับ
ครับอันนี้แม่นี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด25 25,000
25,000 บาท
ครับ
เพิ่นเป็นสายได้ละพ่อนี่
มันก็เป็นงัวบามันเฮาสายบามันเฮาธรรมดา
ครับ พ่อมาจากบ้านใด
มาตามอำเภอโนนสังครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
0887305350
ครับพ่อยังครับ
พ่อสุดใจ
พ่อสุดใจนะครับพี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับ
ครับ ครับครับ
เพิ่นผสมมาแล้วบ่พ่อ
ยังครับงัวว่าแต่ได้ปี5 เดือน 6 เดือนนี่แหละ
ปี5 เดือน 6 เดือนเนาะ
ครับกำลังสิผสมมาแล้ว
เปิดอยู่
25,000
25,000 ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้นิดหน่อย
ครับเบิ่งลำโตครับพี่น้องโอ้หลังครับพี่น้อง
หนาบ่หนังหนาห
หลังใหญ่หลังหนาหนัง
นังหนาสายไงบามันสายบาเนียดบามันครับ
ครับ ครับหลังบักใหญ่ครับหลังเปเลดเป็ด
สายอ้อมอ้อมโตเบิ่ง
ครับพี่น้อง แข้งขาเนาะบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีบ่นี้ทกถอนรับประกันขึ้นให้ได้
ครับเบิ่ง ครับ ครับ เบิ่งท้ายนะพ่อเนาะ
ครับไปเบิ่งไปท้ายดี
ครับ เอ้ยครับท้ายดีเงาหางครับพี่น้อง สวรรค์หลังเพิ่นครับเป็นแผ่น
หนังเป็นแผ่นเป็นแผ่น
บักใหญ่ครับ ครับเบิ่ง ด้านหน้าครับ นะครับหน้าสวยนะครับพี่น้องครับ หน้าสวยงามครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งตัวนี้พ่อไล่มันลุกขึ้นจากบาทนะพ่อ
มักทักหน่อยอ่ะ
ไล่พี่น้องเฮาเบิ่งถ้าพี่น้องเฮาสนใจเนาะ เป็นตัวผู้บ่พ่อนี่
นี่ตัวนี้เป็นตัวผู้
เปิดเท่าใดพ่อ
ตัวนี้เปิด 14,000
14,000
ครับ
14,000 เนาะ 14,000 บาท
14,000 บาท
ครับ ครับได้จักปีแล้วครับพ่อนี่
ตัวนี้ได้ปีกว่าๆปีประมาณปี2 เดือน 3 เดือนนี่แหละ
ปี 2-3 เดือนนะครับพี่น้องครับเปิดอยู่ที่ 15,000 บาทเนาะพ่อ
ครับ
ครับโอ้งามครับพี่น้องเอาเห็นแล้วอยากได้ งัวผูขาว
หน้าภูขาว
ครับก็ติดต่อพ่อเขามาครับ
ว่าเนี่ย
บอกเบอร์โทรพี่น้องอยู่นะพ่อ
ว่าเนี่ยละ
งัวเนื้อเนาะเป็นงัวเนื้อ
0088
088
730
730
5350
5350เนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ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 
สวัสดีครับ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
080 ครับ
080
725
725
4126 ครับ
4126มาจากบ้านไหนครับ
มาจากบ้านเป็กเฟื่อยหนองบัวลำภูครับ
ครับเอามาจากตัวครับ
เอามา ห้าครับมื้อนี้
หาตัวเนาะ
ครับ
แม่นี่นี่ เปิดเท่าไรครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้55,000ครับแม่ลูกครับ
55,000แม่ลูกบ่
ครับผม
ลูกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะเพิ่นเป็นสายใดลูกเพิ่น
ไซส์ อิหยังก็หือออฟฟอร์ดครับ
อ๋ออันนี้แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
สูง160กว่าครับ
สูง160แม่ลูกนี่เปิด 55,000 55,000ต่อรองได้เนาะ
ครับ55,000ครับ ครับผม
ครับป้าด สูงครับพี่น้องใหญ่เป็น
ลูกนี่ครับลูกออฟฟอร์ด
ครับลูกออฟฟอร์ดนะครับเป็นตัวแม่เนาะ
ครับผม
เป็นตัวแม่ลูกตัวที่ใดครับนี่
ลูกสองครับ
ลูกที่สองครับป้าดแม่เพิ่นสูงครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งงามใหญ่หนาครับเปิด55,000ต่อรองได้ครับพี่น้องเบิ่งครับ ลำตัวยาว ซ้ายใดครับแม่เพิ่นนี่
สายกระทบมั่นนะครับ
กระทบบามันเนาะ
ครับผม
ครับ ลูกก็งามครับพี่น้อง ครับเบิ่งลูกสาวนะครับ 55,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องแม่บักใหญ่บักสูง อัน เพิ่นผสมอีกแล้วบ่ครับนี่
ยังครับผม
ลูกน้อยอยู่เนาะ
ลูกเพิ่งครับเพิ่งได้เดือนก็อีก10 มื้อครับ
ลูกตัวที่ใดก่อนลูกเพิ่น
ลูกสองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ครับผม
ใส่อีกตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปอยู่ทางคุณครับ <laughs> ไกลครับผมอยู่ช่วงกลางครับ
ไกลบ่ ครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอามาจากตัวครับ
สองตัวครับผม
งัวเนาะสองตัวเนาะ
งัวแม่สาวครับผม
งัวแม่สาวนี่แม่สาว ผสมบ่ท่านผสมบ่ครับ
ยังครับยัง
พร้อมไปผสมบ่ครับ
ครับผม
ครับความสูงเท่าไรครับแม่นี่
ตัวนี้น่าจะ140ได้อยู่ครับตัวนี้
140เนาะ
ครับ
ยาวครับพี่น้องยาวลำตัวดีแข้งขาเปิดเท่าไรครับนี่
24,000ครับผม
24,000ครับราคางัว
ครับผม
ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองราคา ถูกๆครับพี่น้อง24,000ตัวบักใหญ่ยาว
แม่นครับ
ลำตัวหนาเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
080
080
173
173
9612ครับ
9612ครับ
ครับผม
ห้อยหยังครับ
ไฮโยครับผม
ห้อยโยมาแต่บ้าน
หนองบัวลำภูนี่นะครับ
หนองบัวลำพูเนาะ
ครับ
ป้าเบิ่งแข้งขาครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิครับ
ครับบ่มีตำหนิอะไรนะครับพี่น้องบ่มีตำหนิหยัง หน้าสวยครับพี่น้อง แข้งขาดี ครับแข้งขาดีครับ เบิ่งลำโตครับใหญ่หนาครับ ครับเอาเห็นแล้วมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องตัวนี้นี่เปิดเท่าไรครับแม่นี่
ท่อกันครับ24,000ครับ
24,000ครับพี่น้องเพิ่นเป็นสายใดครับ
ครับผม เป็น งัวธรรมดาครับลูกผสมบามันครับ
งัวธรรมดา ครับ อายุได้จักปีครับนี่
ตัวนี้ปีกว่าครับ
ปีกว่าครับ
ครับผม
24,000เนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันนะครับโอ้ลำตัวดีครับพี่น้อง หนังหนา ครับเบิ่ง
ท่านเอายกคู่ถือครับผม
ยกคู่เท่าไหร่ครับ
ยกคู่เปิดไว้45,000ครับ
45,000เนาะครับเนาะ
ครับท่านยกคู่
ครับ 45,000ต่อได้อีกบ่ครับนี่
ต่อได้อีกครับผม
ต่อได้อีกครับ
ครับผม
ส่งฮอดบ้านเลย
แมนครับท่านบ่ไก่ <laughs> ส่งฟรี 100 กิโลแล้วครับผม
คันบ่ไก่เนาะครับถ้าไกลจะ ครับส่งฟรี100 กิโลครับพี่น้อง ครับเบิ่งลำตัวครับเบิ่งท้าย
ครับ
ครับเปียกกี่ตมแน่จักหน่อย
ประกันตำนี้เบิดครับผมประกันตำนี้
ประกันตำนี้ทุกตัวเนาะ
ขาโทกหางดอกประกันครับ
โยโค ครับประกัน ทุกอย่างครับพี่น้อง
แม่นครับ
อยู่บ้านเขามีอีกอยู่บ่ครับ
มีอยู่ครับผม
มีอีกเนาะ
ครับ
ครับก็ไปเบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
080 173
080 173
9612ครับ
9612ครับ
ครับผม
ห้
หอยโยครับผม
อยโยครับไปเบิ่งเอาครับพี่น้องโยคอก็มีถ้าสนใจอยากเลี้ยงงัวครับพี่น้อง
เปิดตึกถือครับผม
เปิดถึกๆราคาถึกๆเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องราคางัว
แม่นครับ
24,000 เนาะ
ครับผม
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
มีใบเกิดพร้อมนะครับตัวนี้
ครับ ครับเอามาจากตัวครับ
เอามา4ตัวครับผม
4 ตัวเนาะแม่
ขายแล้ว 3ครับผม
ขายแล้ว3 ปาดขายดีแท้
ครับขายดีอยู่
ขายดีเนาะ
ครับ
คนรูปรอเลยขายได้ขายดี
ครับมันรูปรอมันซื้อห้อยปอบน้ำละ
ครับห้อยปอบเนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
065
065
436
436
1241
1241เนาะ
ครับผม
ครับ มาเบิ่งครับพี่น้องนี่เปิดเท่าใดก็ครับเด้
เปิดไว้29,000ครับผม
29,000ครับพี่น้องเป็นแม่สาว
ครับผม แม่สาวครับ
สายใดครับนี่
14 เดือนครับมันมีใบทับครับผมมีใบเกิดพร้อมเด้อครับนี่
14 เดียว มีใบเกิดพร้อมเนาะ
งอนอกครับทับงอนอก
ลูกบักหยังครับ
มันรูปบักหยังบุนี่
ลืมเนาะ
ครับผมมันมีใบเกิดอยู่กันผู้จะซื้อ
มีใบเอาไว้บ้าน
ครับผมอยู่น้ำรถผมนี่ลำรถจอดอยู่ไกล
เอาไว้บ้านครับ
ครับผม
อายุได้จักปีครับนี่
14 เดือนกว่าครับ14 เดือนกับ11 มื้อ
14 เดือนกว่าครับ
11 วัน
ครับเบิ่งครับพี่น้องแม่สาว
ล้นธรรมชาติครับผมล้นน้ำพอเพิ่น
ครับ ครับ20,000เท่าไหร่ก็ครับ
29,000ครับผม
29,000ก็ต่อได้อีกเนาะ
ครับผมต่อได้ครับ
ครับเบิ่งครับ
ส่ง
ส่ง100 โล
ครับผม100 โล
ส่งฟรี
ส่งฟรี
ครับ
ครับผม
<laughs> 100 โลส่งฟรีครับหัวหล้วนเนาะนี่เนาะ
ครับผม ครับผม
หัวหล้วนนะครับ
ล้นธรรมชาติครับผม
เพิ่นจะสูงปานใดครับแม่นี่
อ๋อสิบร้อย
130บ่
130ขึ้นแล้วครับ
130นี่เนาะเพิ่นเป็นแม่สาวเนาะเป็นแม่สาวครับ
130บวกอยู่แล้วครับ ครับผม 14 เดือนครับผม
ครับ
ครับ
บอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ
065
065
436
436
1241
1241ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เอามาจากตัวพ่อเมื่อนี่
มา ที่ตัวครับ
4 ตัวเนาะ
ครับ
อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
ครับแต่แม่มันเป็นของเพื่อนครับ
โอ้แม่เพิ่นขายแล้ว
บ่ท่านขายครับซื้อเอาลูกมัน
โอ้เสื้อลูก
ครับ
ลูกเพิ่นนี่เปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่ลูกตัวนี้
15,000ครับ
15,000เนาะ
ครับ
15,000 15,000เนาะ
ครับ
15,000 บาท
ครับ
เพิ่นเป็นสายได้ละพ่อนี่
บามันครับ
บามั่นเนาะได้จักปีแล้ว
ครับ ได้บ่ทันถึงปีครับ
บ่ทันถึงปีเนาะ
ครับ
หัวหลุน
ครับ
ครับ ครับพี่น้อง ครับเบิ่ง แม่สาวน้อยครับพี่น้อง
ครับ
แยกแม่เพิ่นออกมาเนาะ
ครับ
ครับเห็นเราก็มาเบิ่งน้ำพ่อเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
บ่จำบ่ได้ครับ
เอา บ่
โทรศัพท์บ่ได้เอามาใช่ไหม
อ๋อครับอยู่บ้านใดพ่อ
อยู่บ้านลาดครับ
บ้านลาดพ่อยัง
สมควรครับ
ฮะ
สมควรครับ
พอสมควรเนาะอยู่บ้านลาดเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปครับพี่น้อง
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
ครับ ครับ เป็นพ่อเลี้ยงอยู่ครับ
บัดดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอางัวมาจากตัวครับ
ประมาณ4-5 โคมเนี่ยครับ
สี่หาคม
ครับ
ขายไปแล้วบ่ครับ
ขายไปแล้วครับเหลืออยู่โคมนี่
เหลืออยู่คมเดียวเนาะโอ้ได้ขายดีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ราคามันถูกช่วงนี้
คม ราคาถูกคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่47ครับ
47
ครับแม่ลูก 47
อ๋อแม่ลูกลูกตัวแม่อีก
ครับ ครับ
ลูกตัวแม่เนาะเพิ่นเป็นสายได้แล้วลูกเพิ่นนี่
ครับ จังว่าครับ
บ่มีพ่อบ่ครับ
ครับเป็นปออันคุ้มฝูงครับ
พ่อคุ้มฝูงเนาะโอ้แต่ว่าลำตัวยาวดีครับ
ครับ น้ำตัวดีอยู่ครับ
ครับได้จักเดือนละ
ว่าได้5 เดือนแล้วมั้งครับ
5 เดือนครับพี่น้องลูกตัวที่ใดครับ
ครับ ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเบ้ยครับพี่น้องเห็นแล้วกับแม่เพิ่นผสมไปครับนี่
ยั่งครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายใดฮะ
มันเนี่ยเป็นง้อน้ำบานเท่านี้ไหมครับ
งัวบ้านๆเฮาเนาะ
บ้านเท่าเนี่ยครับ
ครับ สิสูง140บ่ครับนี่
ครับ40 บวกอยู่ครับ
ครับ เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้ว
เพิ่งได้ลูกตัวที่2ครับนี่
ตัวที่สองเนาะ
ครับ
ครับ เอาไป ผสมเอาครับพี่น้อง
ครับ
ครับ เบิ่งครับพี่น้อง
น้ำตัวดีพ่อเลี้ยงนะครับรัก
47,000บ่ครับ
ครับต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
089
089
941
941
6927
6927เนาะ
ครับผม
พ่อยังครับ
พ่อบอมครับ
พ่อบอมเนาะ
ครับ
มาจากอุดร
ครับผม
ครับเบิ่งครับพี่น้อง ครับแข้งขาครับ ลูกก็งามครับพี่น้องลูกตัวที่สองนะครับลูกตัวแม่ครับพี่น้อง47,000ครับ ครับเบิ่งแม่เพิ่นอีกครับเบิ่งรอบ
เชียง
ครับเชื่องหูครับพี่น้อง ครับเบิ่งลำตัวเบิ่ง ครับพี่น้อง แข้งขาครับ หน้าตาสวยครับพี่น้อง ครับเอาเห็นแล้วมาเบิ่งน้ำพ่อครับ ครับขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
หวัดดีครับ
ครับผม
เอามาจากตัวครับ
ก็สามตัวครับ
3 ตัว เหลือจากตัวครับ
ครับผม ก็เหลือคือเอาละครับสามตัวคือเอาละ
เหลือ3 ตัวเนาะตัวนี้เป็น มีแม่อยู่บ่
บ่มีแม่
อ๋อมาเปิดต่างหากเปิดเท่าไรครับแม่นี่
ครับผมนะครับ แม่นี่เปิด14ครับ
14
ครับผม
14,000บ่ครับ
ครับผม
ต่อรองได้บ่ครับนี่
ก็ได้อยู่บ่หลายครับ
ได้บ่หลายเนาะ
ครับผม
ครับ ครับพี่น้องเพิ่นได้จักปีแล้ว
โอ้ยว่าประมาณ 4-5 เดือนนี่ละ
4-5 เดือนเนาะ
ครับผม
แยกแม่เพิ่นมาบ่ครับ
ครับผมแยกแม่มา
แยกแม่มาครับเพิ่นเป็นสายใด พ่อใด
บ่หัวครับบ้านๆนี่ละ
บ้านๆเนาะ
ครับผม
เบิ่งลำโตครับแข้งขา ครับโอ้งามครับพี่น้อง ครับเบิ่ง แม่สาวน้อยครับพี่น้อง ราคางัว 14,000 บาทครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
065
065
238
238
8426
8426ครับ
ครับ
ครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับ ครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
59ครับ
59ครับ
ครับผม
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับตัวแม่
ลูกตัวแม่ลูกเพิ่นเป็นพ่อใดครับนี่
ก็บ้านๆเหมือนกันนะครับ
พอบ้านๆเนาะโอ้ลำตัวยาวครับพี่น้องเบื้องหลังครับ ลูกได้จักปีแล้วลูก
ลูกประมาณสัก6 เดือนนะครับ
จักเดือนก็ครับ
ประมาณ 5-6 เดือน
5-6 เดือนเนาะ
ครับผม
ลูกที่ใดครับนี่
ลูกสองครับ
ลูกที่สองครับป้าลูกงามครับพี่น้องลูกตัวแม่ครับ ครับเบิ่งมาเบิ่งแม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นท้องว่างอยู่เนาะ
ครับผมท้องว่าง
ครับเบิ่งแข้งขาครับแม่เพิ่น ครับเบิ่งลำตัวครับ ครับท่ายดี
หูครับหู
เพิ่นยังบ่ทันกินยาเนาะ
ครับผม
ครับ เบิ่งท้ายเบิ่งลำตัวครับพี่น้อง แข้งขาครับ โอ้ครับพี่น้องเอา เปิดเท่าไหร่ก็ครับ
55ครับ
55เนาะ
ครับผม
55,000ต่อรองได้ครับลูกตัวแม่ครับลูกงามๆครับพุ่นนะเพิ่นไปเล่นอยู่พุ่นครับ ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ
065
065
238
238
8426
8426ห้อยยังครับ
ตายครับ
ตายเนาะมาแต่บ้านใดครับ
ด้านหน้ากลางหมดแล้วครับ
หน้ากลางเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับ มาเบิงราคางวดตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง ทุกวันอังคารนะครับพี่น้องสุดท้ายนี่พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสุดท้ายนี่สวัสดีครับ